ด่านนี้เราต้อง แยกกันแคปฐานนะครับ เดี๋ยวก็ต้องใช้เวลาในการแคปพอสมควร ไปกันเถอะเนาะ อุ้ยแค่ยิงอะไรวะเนี่ย กระสุนเขาเหลือๆฮะ ไหนขอดูหน่อยสิ อาร์ตี้ลงไปดิ เราจะค่อยๆแย่รถออกไปนะฮะ โอ้นั่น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  ที่34ได้เวลาตายของนายแล้ว ว้ายยิงพลาด มันกำลังจะถอยรถ แต่ว่าพลาดแล้ว ตูมอ๋อ รู้สึกฟินครับผมมันเจาะแรงมาก192มิลลิเมตร เพื่อนชวนเราไปช่วยรถถังอะไรวะ Destroyer ทั้งหลายแหล่ ไหนดูซิ พวกนายโดนยิงตรงไหนกัน Panther นะครับต้องระวังอย่าให้มันยิงแก้มเราแต่ก็มันก็คงเป็นไปได้ ยากมากๆเพราะว่าเราจะยิงทีเราต้องหันป้อมใช่ไหม ยังไงเราก็ต้องโดนอยู่แล้ว แต่ตัวถังนี่ผมบอกเลยว่ารับประกันโคตรแน่น ยิงทีแทบไม่เข้า ป้อมปืนก็ถือว่าหัน ใช้ได้นะ ถ้าจะให้หันเร็วก็ต้องเป็น Panther A ครับ รุ่น Panther A นี่หันเร็ว นู่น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 โดนครับผม รู้สึกมันจะถอยมั้งอันอยู่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่ โดนแต่ไม่เข้า และไทเกอร์ก็ <laughs> นึกว่าจะมาจอดบัง โอเคเช็คหลังก่อนเผื่อมีใครมาตุ๋ย ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลังอ๋อโอเคตาย น่าจะได้ละมั้งแคปเนี่ย บ้างกลับไปประจำตำแหน่งเพราะว่าเพื่อนเรามันแคปจุดอันนั้นกันแล้ว มัน มาดูซิพวกแกอยู่ไหนกันหมด ในป่านี่ก็ต้องระวังนะครับแม่งอู้นั่นดูดูข้างหน้าหน้าหน้า ข้างหน้าใช่ไหม มองไม่เห็นเลย น่าจะอยู่ข้างหน้าครับ ระเบิด อ๋อจากไหนก็ไม่รู้ครับแต่เสียงนี่น่ากลัวมาก อีดอย่างเงี้ย โอเคกันรถถัง เทสทอยอยู่ข้างหน้าก่อนหุ้ย อู้นี่ บินดิ่งลงมาเหรอ เฮ้ยระเบิด จากไหนโอ้ยด้านข้างๆนี่เอง มีศัตรูทางซ้ายนะเห็นไหม อุ้ย ถ้าผมขับรถไปทางซ้ายผมจะโดนไหมเนี่ยโดนขวา นั่นน่ากลัววะ ไปไปขับไปเถอะ บินดิ่งมาอย่างนี้ยิงฟรีนะเครื่องบิน นั่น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 จอดรถถังอังกฤษ สวัสดีพวก เฮ้ยไม่เข้า เฮ้ยโดน commander แย่แล้วมันจะยิงแก้มผมโอเคสวยฮะ แต่ว่าตายของนายแล้ว ยิงโอ้ พระเจ้า ไล่ล่ามันไล่ล่ามัน โอเคตายครับผมสวยเฮ้ยยังมันเป็น T34 ที่ผมยิงมันยังไม่ตายฮะแต่คันนี้ อุ้ย อุ้ย โอ้แย่แล้วจังหวะนี้ เรียบร้อยรถไปรถถังนี่ดีกว่า SPA นี่คันนี้เพิ่งถอยมาแบบสดๆร้อนๆอุ้ย มีศัตรูที่ฐานมีศัตรูที่ฐานไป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  คันนี้เพิ่งถอยมานะครับใช้ปืนกลขนาด 15 มิลลิเมตรและกระสุนปืน 1,000 นัดนะครับ โคตรเยอะ ถามว่าเอาไปยิงรถถังได้ไหมได้ครับผมต้องใช้ลูกเจาะเกราะ เดี๋ยวลองขับไปช่วยอยู่ข้างหน้านี่เอง Come on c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 ome on เจอแล้วนี่นะ สวัสดี แกจะไปไหนนะ ยิงปืนมันยิงปืนมันเร็ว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 โอ้โหโอ้โห เพื่อนยิงมันแล้ว yes โอเคเราต้องไป อะไรวะตอนนี้งานกำลังแบบสเปซสปะมาก ศัตรูทั้งแคปศัตรูทั้ง บุกโอ้ตายแล้ว อุ้ยยิงอะไรวะเนี่ย นี่ตู้ทางนี้ครับ ถ้าเป็นรถเกาะหนาๆนะ ปืนของเราก็ยิงไม่เข้าครับหรือต้องเป็นที่กระสุนเฉพาะของมันด้วยนะจะเป็นกระสุน AP ธรรมดานะนี่เป็น API ไง API รู้สึกว่าจะเจาะ50มิลลิเมตรมั้ง อันนี้เจาะ37ออกว่าแล้วทำไมยิง ไม่เข้า งั้นเราก็มาจอดยิงเครื่องบินกันดีกว่าอ๋อนั่นพูดถึงเครื่องบินก็มาเลยฮะ เพื่อน กดซ่อมกดซ่อม กล่องเครื่องมือซ่อมผมยังไม่มีคุณคิดดู <laughs> เดี๋ยว มันซ่อมอะไรกันมันก็ไม่รู้นะครับรอมันก่อน อาจจะเป็นการแก้ขัด โอ้ โอ้ คุณอะไรมานั่น ระวังนะเพื่อนมีศัตรูตรงนี้ โอ้จ้าเอ๋ โอ้ มาเจอรถถังนี้กันที่พอดีเฮ้ย ด้านข้าง นี่ แกอยู่ไหน ขับรถหนี เพื่อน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  ยิง ฮ่า Come on man yeah สปุงสปิงสปุงปุงสปุงปุง เยี่ยมเพื่อนสวย เฮ้ยนั่นอะไรนะ อ๋อแทรกรถถังพิฆาตเราตกใจหมด นึกว่าศัตรูคุณผู้ชม ศัตรูแม่งอ้อมข้างว่ะดีเนี่ยเราขับมาทางนี้เราเห็นมันพอดี เฮ้ย โอ้ถ้าเกิดแต่งกระสุนเต็มนะก็ไม่งั้นเราเจาะมันได้สบายแล้วแหละครับ เฮ้ยโดนอะไรวะ เพื่อนนายยิงอะไร นี่อยู่นี่ นี่ นี่ นี่เอาไปกดปืนไม่ได้ yes yes อู้อู้ IS 1โอ้โห ดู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  โอ้โหสตูบานเลยครับ ขั้นต่ำ4ดูซิว่าเราจะยิงได้ไหม เพื่อนล่วง โป้ง โป้ง รุนแรงมากเลยครับ ดีหน่อยมาพักเดี๋ยวสักพักมันคงจะสปอน เครื่องบินมันมา ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันคงสปอนเครื่องบินมันมาครับ แล้วเราก็เตรียมล่วงได้เลย ที34เมื่อกี้นี่ไปไหนแล้ว เห็นเพื่อนตายปั๊บ หนี นี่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  ตูม M4 A3 E2 จัมโบ้ แกเสร็จฉันแน่หันหลังแบบนี้ เมื่อกี้นี้มาหันหน้าไปหน่อยฮะ เลี้ยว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  yeah yes good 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 ตูมโอ้ critical hit เฮ้ยเครื่องบินมาโอ้โหนั่นไงว่าแล้ว มันต้องสปอนเครื่องบินมาหาผม ไอ้นั่นแน่นอนไอ้ที่มันเล่น M6 อะ ไอ้แก๊งนั่นแหละไอ้แก๊งตี้นั่นแหละเดี๋ยวผมก็ล่วงแล้ว อ้าวมีเพื่อนคุ้มกันว่ะเยี่ยม สุดยอดไปเลยฮะ โอเค ตูม ดึกขึ้น ชน โอ้ ไม่ได้ตายเพราะเครื่องบินนะชน เอาละมาเกมสุดท้ายของเรากันดีกว่านะครับสำหรับ Panther D ครับผม ก็ปลดล็อกของมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ รวมถึงเกราะเสริมนะครับผมเป็นอะไหล่ตีนตะขาบ แปะบริเวณตรงป้อมปืน นี่ครับผม เท่ดีครับผม ใช้ได้เลยฮะ เอาของมาประดับสวยดีครับผมโอ้บรรยากาศโพเพโพเพ เหมือนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ใช้ได้เลยฮะโอเคเพื่อนเราเกิดฝั่งนี้เยอะอยู่เยี่ยมเลยครับ เพื่อนจะรู้งาน เราเจอกับอะไรวะเนี่ยโอ้เยอรมันเดี่ยวเลยครับฝั่งนั้นพันธมิตร ไม่ต้องห่วงเยอรมันเขาคนจริงอยู่แล้วนะฮะ แต่เสียอย่างเดียว แพ้จำนวนนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นค่ายทหารเนาะ หรือว่าเป็นค่ายเฉลยวะ ตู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 ดูเพื่อนเราตามมาเป็นขบวนเลยคุณดู KV1 KV1C น่าซื้อเหมือนกันนะเป็นรถพรีเมียม แถมขับเร็วด้วยนะครับ ดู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  เลี้ยวขวาครับผมสตูมันอยู่น้อย โอ้ ย้อนแสงแสบตา เรากำลังขับรถขึ้นเนินอุ้ย เสียงอะไร อ้าวศัตรูมาแล้วนะฮะเอาตาตี้ลงไป ทางหน้าเลย มันไม่เห็นผม ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนไม่ทันนะฮะ ถอยถอยถอยแต่ไม่ทัน เราจอด standby ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวแม่งโดน จริงๆเราอยากขับอ้อมมากเลยนะ น่าจะได้แหละไป มีศัตรูไหมมีทางซ้าย หาป้อมปืนยิงโอ้ รีบร้อนไปหน่อยเกียร์มันพัง โอเคมันยิงไปแล้วเชอร์แมนไฟฟรายนะครับผม ยิงปืนต่อไปบ้างแล้วก็ลาก่อน baby ขับเคลื่อนขับเคลื่อน ขวาเคลียร์ โอ้นี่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  เฮ้ยเชอร์แมนจัมโบ้เชอร์แมนจัมโบ้ ต้องยิงตรง ข้างบนมันนะฮะโอ้ไม่เข้าว่ะ เพื่อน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 เร็ว โอ้เพื่อนเราหายหมดเลยอะไรวะ <laughs> เพื่อนเราหายหมดเลยครับคุณผู้ชม โอ้เลยครับ ยิงควันก่อนครับผม โอเค สวยงามว่าผมจะหนีแล้ว ไม่อยากบวกกับจัมโบ้ แล้วเพื่อนผมหายหมดแล้วอะอะไรวะ มากันอย่างเยอะหนีก่อน อย่าขับตามมานะ ขับรถลงเนินครับผมด้วยความเร็วสูงสุดนู่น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  ยิงแบบ โอ้ยิงไม่ได้ มันอยู่ไหน น่าจะเป็นเชอร์แมนจัมโบ้ครับ ขับรถลงเนินโอ้โห อย่าคว่ำนะ โอ้ โอ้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  คอมเวลคอมเวล โอ้ยิงพลาด ประตูเพียบเลย เดี๋ยวผมก็ตายแล้วดูทรงแล้วเดี๋ยวแม่งขับ มาด้านหลัง ก็มาเล่นให้ดูประสิทธิภาพของมันนะครับคือ ข้อเสียของมันคือจุดอ่อนตรงแก้มมันนะ แก้มมันเป็นอะไรที่แบบโคตรนิ่มเลยนะครับ นี่ตัวนี้ฮะ เบรกรถและยิงตูม สายเข้า โอ้เฮ้ยหันป้อมปืนเร็วๆเข้าผม โดนแล้ว <laughs> โดนแล้วนะครับอือฮือ ถ้าเราตั้งตัวได้นะครับบอกเลยว่าไอ้คอมเวลนี้ไม่ได้กินแน่นอนครับผม ก็จะประมาณนี้ เสียงเดียวนะครับถ้าเกิดโดนหลอยนี่คือเราก็ตายเหมือนกันนะ นี่คือทุกรถจริงๆนะผมไม่ว่ารถของคุณจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับแค่คุณ โดนหลอย หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่บางสถานการณ์ ดูรวมก็คือรถถัง Panther ดีมากเลยครับผมเล่นทีรู้สึก ชอบเลยนะครับ ถ้าเป็น Panther A นี่ผมดูคลิปของคนอื่นมานะฮะก็หันป้อมปืนไวมากเลยนะครับ แถมมีกระสุนปืนนะมาด้วยนะครับเป็น APCR คือของเดิมมันก็เจาะแรงอยู่แล้วนะเจาะ 192 แต่นี่ก็เจาะเพิ่มขึ้นไปอีก โอ้โหสุดยอดจริงๆ เราจะยิงรถถังคันไหนดีครับผมโอเคเพื่อนสปอตแล้ว ว้าวศัตรู3คันเลย เราจะยิงสุ่มไปก่อน ยิงปุ้ง อ้อตายแย่ คันลำนี้นะครับผมใช้กระสุนปืน default เฮ้ยเครื่องบินศัตรู ดึงขึ้น ช่วยด้วย คุ้มกันผมด้วย เพื่อนๆไปไหนมันโอ้ SPA ไม่มีเลยฮะ โอ้โห เอาปืนกลด้านหลังยิงครับผม นี่อะไรเนี่ย มีศัตรูตรงมุมมีศัตรูตรงมุม yes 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 ส่วนกระสุนปืนที่มัน แต่งนะครับกระสุนปืนจะเจาะแรงขึ้นกว่านี้แต่ว่า จะไม่มีวัตถุ ระเบิด TNT ลองยิงดูนะ ตูม อ๋อ สวยเลยฮะตอนนี้น่านฟ้าเป็นของเราอยู่อู้ ไม่เนาะ เลี้ยวเครื่องบินก่อน มันช้าผมแล้วก็อืด สู้กับเครื่องบินยากครับเว้นแต่ว่าเครื่องบินศัตรูมันเผลอ อะไรอะ ไหนเพื่อน โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ my gosh เตรียมตัวร่วงได้เลยครับคุณผู้ชม ศัตรูตามผมมาแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัว นี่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  ตูม โอ้ ว้า <laughs> เรียบร้อย ว้าว PC7